สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับก็เป็นร้านที่ให้บริการเติมเกม Tower of Fantasy นะครับใครสนใจเติมเกม Tower of Fantasy เนี่ยก็สามารถไปเติมกับร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์ได้นะครับราคาถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Tower of Fantasy นะครับคลิปนี้พูดถึงการทำความสำเร็จหรือว่าการทำ Achievement นะครับซึ่งจะอยู่ในเมนู อี เอส ซี แล้วก็ Terminal นะครับแล้วก็ความสำเร็จนะครับ ซึ่งหนึ่งความสำเร็จที่เราต้องทำก็คือการรอดชีวิตจากการตกที่รุนแรงนั่นเองครับซึ่ง quest นี้ก็คือเราจะต้องเดินไปตกหน้าผาโดยที่เรายังมีชีวิตอยู่และมีเลือดน้อยที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งบางจุดเนี่ยอาจจะความสูงไม่พอทำให้เลือดเนี่ยเหลือเยอะแล้วก็ไม่ผ่าน quest นั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำครับว่ามีสามจุดไหนบ้างที่จะทำในเรื่องของการตกหน้าผาที่รุนแรงโดยเหลือเลือดน้อยที่สุดนะครับ จุดแรกที่จะแนะนำในการโดดหน้าผาก็คือด้านซ้ายของแผนที่เบนเจสนะครับจะอยู่ที่ tower รอยแยกมิติท่าเรือโลเอนนะครับผม พอว่ามาถึงแล้วครับให้เรากดเครื่องเจ็ตบินไปข้างบนครับแล้วก็ปีนป่ายขึ้นไปด้านบนสุดก่อนนะครับก็ค่อยๆปีนไปเรื่อยก่อนนะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยจะต้องขึ้นไปบริเวณสูงๆก่อนนะครับ พอถึงด้านบนแล้วครับให้เราเดินชิดขอบด้านขวามาเรื่อยๆนะครับจะเจอจุดหนึ่งที่เป็นบริเวณที่เป็นแง่งนะครับซึ่งเราจะไปยืนบริเวณนั้นแล้วก็เดินไปเพื่อลอยตัวลงด้านล่างนะครับ นี่อยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นเนินลงไปนะจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถเดินลงไปได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกดกระโดดทั้งสิ้นนะกดเดินลงไปตรงๆเลยแล้วก็ตอนที่ลอยตัวลงไปด้านล่างเนี่ยกด ดับเบิลยู หรือว่ากดเดินหน้าค้างไว้นะครับตัวนี้จะลอยลงไปด้านล่างเยอะที่สุดเลยแล้วก็จะเสียเลือดเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าไม่ตายนั่นเองนะครับก็จะได้ผ่าน quest ในส่วนของรอดจากการตกที่รุนแรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับสำหรับการทำความสำเร็จอันนี้นะครับ ต่อมาจุดที่สองจะอยู่บริเวณด้านล่างของ map เบนเจสนะครับก็จะเป็น tower ที่ชื่อว่ารอยแยกมิติที่หลบภัยเบนเจสนะครับ ตรงจุดนี้ค่อนข้างง่ายก็คือมันใกล้ tower warp ถ้าเกิดว่าเรากระโดดลงไปแล้วเลือดมันลดไม่พอเราก็สามารถกด warp ขึ้นมาข้างบนใหม่ได้แล้วก็กดกระโดดใหม่ได้นะครับโดยบริเวณนี้จะมีบอลลูนทั้งหมดสามอันนะครับเราจะขึ้นบอลลูนที่เตี้ยที่สุดนั่นเองนะครับก็ให้กดเครื่องเจ็ตบินขึ้นมาที่บอลลูนอันนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราจะกระโดดไปที่ด้านล่างนะครับตรงบริเวณที่เป็นหินงอกขึ้นมาตรงนั้นแหละครับ ให้เรากดกระโดดสอง step นะครับวิ่งไปแล้วกดกระโดดสอง step เลยนะครับแล้วก็รอมา landing เลยนะฮะ ตัวเลือดนี่ก็จะลดลงไปจำนวนมากเลยนะครับซึ่งมันจะลดเพียงพอสำหรับการผ่าน quest รอดจากการตกที่รุนแรงนั่นเองนะครับ สำหรับจุดที่สามนะถ้าเกิดใครทำสองจุดแรกแล้วไม่สำเร็จสักทีก็ลองมาจุดที่สามดูนะครับจะอยู่บริเวณด้านขวาของเกาะซีตัสนะครับบริเวณนี้จะอยู่ที่พื้นดินนะไม่ใช่อยู่บนเกาะซีตัสนะสามารถกดขวาบนเพื่อปิดเกาะซีตัสได้นะครับ จะเป็นหินที่เยื้องออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็กระโดดไปที่ตรงเกาะด้านหน้านะครับ แต่ในจุดนี้เราจะกระโดดไปปกติไม่ได้นะเพราะว่าเลือดมันจะลดไม่พอนะเดี๋ยวผมลองกระโดดให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวเลือดเนี่ยยังเหลือค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยก็คือการใช้ปืนสร้างเสานั่นเองนะครับ ก็ใช้ relic รูปปืนนะครับ แล้วก็สร้างเสาขึ้นมาบริเวณตรงริมของหน้าผาเลยครับ แล้วก็ขึ้นไปบนเสาเลย แล้วก็กดกระโดดลงมาด้านล่างสอง step นะครับ ตัวเลือดจากการกระโดดลงมาเนี่ยก็จะลดลงไปมากเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นจุดที่สามสำหรับการแนะนำการทำ achievement การตกที่รุนแรงนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับว่าจุดไหนเราทำไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนจุดไปที่จุดอื่นดูนะ เผื่อจุดอื่นเนี่ยสามารถทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็มาแนะนำสำหรับการทำ achievement การตกที่รุนแรงนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ